สงสัยให้ถาม แล้วมาตามหาคำตอบที่ Law ฟัง law เฟิร์ม
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Law ฟัง Law เฟิร์ม นะครับ ก็ ออกอากาศทาง COJ Podcast นะครับ ในคราวที่แล้วผมดร.ศุภกิจ แย้มประชานะครับ ได้คุยกับทุกๆท่านในเรื่องของการทำงานบริการสังคมในค่าปรับนะครับ วันนี้ก็จะเป็น อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการทำงานของศาลนะครับ ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาท่านน่าจะ ได้ยินนะครับในเรื่องการปล่อยชั่วคราวของศาลนะครับ ว่าในคดีของคุณลุงปนัสยา นะครับ ว่ามีการแต่งตั้งทางให้ทางอาจารย์นะครับ เป็นผู้กำกับดูแลการปล่อยชั่วคราวนะครับ หรือว่าในก่อนหน้านี้ในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีในเรื่องของที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่มีคดีที่มี ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปนะครับ บุกรุกอุทยานแห่งชาติถึงชาวบ้าน ยี่สิบ กว่าคนนะครับ แล้วก็ศาลจังหวัดเพชรบุรีก็อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวโดยมีการแต่งตั้งทางผู้ใหญ่บ้านในท้องที่ให้เป็นผู้กำกับดูแล นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดคำถามนะครับ ท่านอาจจะสงสัย เอ๊ะ การปล่อยชั่วคราวโดยที่ศาลแต่งตั้งผู้กำกับดูแลเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง มีเงื่อนไขอย่างไรนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่หรือเปล่า เป็นมาตรการใหม่อะไรของศาลหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราก็จะไม่ค่อยคุ้นกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ เดิมเราก็บอกว่าการปล่อยชั่วคราวเนี่ยก็ต้องมีประกันนะครับ ก็หมายถึงว่ามีการทำสัญญาประกัน หรือว่าต้องมีหลักประกัน มีหลักทรัพย์มาเป็นประกัน หรือว่าล่าสุดก็มีเรื่องของการใช้กำไลอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี เอ็ม นะครับ เรื่องผู้กำกับดูแลนี้ก็เหมือนกับเป็นเรื่องที่เรายังไม่ได้ ทำความเข้าใจกันนะครับ เพราะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้มาพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องนี้นะครับ กับทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ก็คงจะต้อง เกริ่นนำก่อนนะครับ ว่าในเรื่องของการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลในการปล่อยชั่วคราวเนี่ยจะบอกว่าเป็นเรื่องใหม่เสียทีเดียวก็คงไม่ใช่นะครับ ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็มีตัวกฎหมายที่ที่ให้อำนาจศาลในการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลในการปล่อยชั่วคราวเนี่ยก็จะเป็นพระราชบัญญัติมาตรการในการกำกับแล้วก็ติดตามจับกลุ่มนะครับผู้หลบหนีการปล่อยชั่วคราวโดยศาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่งออกมามีผลใช้บังคับประมาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับแล้วก็ตามกฎหมายก็กำหนดว่าต้องมีการออกระเบียบคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมนะครับซึ่งก็มีการออกระเบียบมาในช่วงประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีการดำเนินการในเรื่องนี้เรื่อยมานะครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้เป็นที่คุ้นเคยหรือมีการใช้กันมากนักนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ค่อยๆคุยกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจในเรื่องของการปล่อยชั่วคราวโดยการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องปล่อยชั่วคราวเสียก่อนนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องมีการปล่อยชั่วคราวนะครับก็ลองคิดง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการกล่าวหานะครับว่าใครก็ตามเนี่ยกระทำความผิดอาญานะครับมันก็จะมีผลประโยชน์ที่ที่ขัดกันนะฮะระหว่างผลประโยชน์ของรัฐกับผลประโยชน์ของของคนที่ถูกกล่าวหาเองนะครับเพราะว่าการที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเขา ทำผิดจริงหรือเปล่ามันก็จะต้องมีกระบวนการพิสูจน์ความผิดกันในศาลนะครับในแง่มุมของรัฐเนี่ยรัฐก็ต้องการเอาตัวคนที่ถูกกล่าวหาเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าในที่สุดแล้วเนี่ยพยานหลักฐานมันฟังได้ว่าคนคนนั้นกระทำผิดเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีการเอาตัวเขาไว้หนึ่งก็คือเพื่อพิสูจน์ความผิดอันที่สองก็คือว่าถ้าฟังได้ว่ามีความผิดเนี่ยก็ต้องมีตัวเขาในการที่จะลงโทษนะครับเพราะฉะนั้นมองในในในมุมของรัฐเนี่ยรัฐก็อยากจะเอาตัวไว้เพื่อประกันนะครับว่าจะมีคนที่เราจะพิจารณาคดีได้แล้วก็อาจจะสามารถที่จะลงโทษได้นะครับทีนี้มองในมุมของคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเขากระทำผิดจริงนะครับเขาก็จริงๆก็ก็ไม่มีใครที่อยากจะถูกอยากจะถูกคุมขังไว้นะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะกระทำผิดจริงหรือว่าอาจจะเป็นเป็นคนที่บริสุทธิ์แต่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการต่อสู้คดีนะครับก็ก็อยากที่จะมีอิสรภาพแม้กระทั่งในในช่วงเวลาที่ยังไม่มีการพิสูจน์ความผิดเนี่ยเพื่อจะไปแสวงหาพยานหลักฐานในการต่อสู้คดีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จึงมีมาตรการในเรื่องของการปล่อยชั่วคราวขึ้นมาก็เหมือนกับชื่อมันก็บอกนะเป็นการปล่อยชั่วคราวก็คือในในระหว่างที่ยังไม่มีการพิสูจน์ความผิดจนมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับซึ่งโดยหลักในปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีเหตุสามเหตุตามกฎหมายก็จะต้องมีการปล่อย นะครับเหตุสามเหตุที่ว่านี้ก็คือเหตุแรกก็คือเหตุว่าน่าเชื่อว่าจะหลบหนีนะครับก็คือถ้ามีมีมีพยานหลักฐานหรือมีเหตุที่แสดงให้ศาลเห็นว่าว่าตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยน่าจะหลบหนีเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวเหตุที่สองคือกรณีที่จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก็คือการที่จะมีพยานหลักฐานว่าตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยจะไปข่มขู่พยานบุคคลนะครับหรือว่าจะไปทำลายพยานวัตถุไปทำลายเอกสารที่จะใช้พิสูจน์ความผิดของตัวเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุที่จะไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวเหตุที่สามก็คือการจะไปก่ออันตรายประการอื่นนะครับซึ่งตัวอย่างของการก่ออันตรายก็เช่นมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าถ้าปล่อยไปแล้วเนี่ยจะไปกระทำความผิดซ้ำอีกอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนี่ก็คือเป็นเป็นตัวอย่าง นะครับก็คือถ้าเข้าสามเหตุนี้ก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวแล้วก็โดยทั่วไปการปล่อยชั่วคราวเนี่ยนะครับของศาลเนี่ยมันก็จะมีถ้าเป็นคดีเล็กๆน้อยๆนะครับศาลก็จะปล่อยชั่วคราวโดยให้สาบานตัว ว่าจะมาศาลตามกำหนดนัดนะครับอันนี้ก็สาบานตัวแล้วก็ปล่อยไปเลยไม่ต้องมีการทำสัญญาประกันไม่ต้องเอาหลักทรัพย์อะไรมาเป็นประกัน นะครับแต่ถ้าคดีที่มันร้ายแรงขึ้นมาหน่อยนะฮะตามกฎหมายเนี่ยถ้าเป็นคดีที่มีอัตราโทษอย่างสูงเกินสิบปีขึ้นไปก็กฎหมายบอกว่าต้องมีมีประกันคำว่ามีประกันก็คือต้องทำสัญญาประกันไว้นะครับแล้วก็ในทางปฏิบัตินอกจากการทำสัญญาประกันก็อาจจะมีการใช้หลักประกันนะครับหลักประกันก็อาจจะเป็นเงินสดเป็นที่ดินเป็นสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารเป็นพันธบัตรนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องหลักประกันเนี่ยนะครับการใช้ทางการทำสัญญาประกันการใช้หลักประกันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เวลาเราพูดถึงการปล่อยชั่วคราวในสังคมก็จะมีความคุ้นเคยกันนะครับแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามันก็จะมีนะครับมาตรการต่างๆที่เข้ามา นะครับเปลี่ยนแปลงในกระบวนการเพราะว่าการที่เรียกหลักประกันการใช้หลักประกันในการปล่อยชั่วคราวเนี่ยแน่นอนมันก็จะมีมีประเด็นปัญหาที่ต้องพิจารณาอยู่สองส่วนนะส่วนแรกก็คือในเรื่องของความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนนะครับในการที่จะเข้าถึงในการที่จะแสวงหาหลักทรัพย์นะครับมาเป็นหลักประกันนะครับนอกจากเรื่องความเหลื่อมล้ำแล้วก็จะเป็นเรื่องประสิทธิภาพนะครับของของเครื่องมือการที่เราบอกเราใช้เงินนะครับหรือทรัพย์สินมาเป็นหลักประกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเครื่องประกันนะครับว่าคนจะหลบหนีหรือไม่หลบหนีนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางในในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยของทางรัฐบาลหรือว่าทางศาลยุติธรรมนะครับก็พยายามที่จะลดการใช้หลักประกันพวกนี้ลงนะครับแต่ว่าในก่อนก่อนที่จะมีมีมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่จะลดการใช้หลักประกันเนี่ยจริงๆก็มีความพยายามในการขยายสิ่งที่จะนำมาใช้เป็นหลักประกันได้เราก็จะเห็นในหลายปีที่ผ่านมานะครับเดิมเนี่ยเรื่องของหลักประกันก็จะเป็นเรื่องทรัพย์สินเป็นหลักทรัพย์อะไรต่างๆนะครับเราก็มีพัฒนาการในเรื่องของการใช้บุคคลนะครับใช้ตำแหน่งนะครับมาเป็นหลักประกันการใช้กรมธรรม์ของบริษัทประกันภัยนะครับมาเป็นหลักประกันหรือแม้กระทั่งท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินนะกองทุนยุติธรรมของทางกระทรวงยุติธรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องของความพยายามที่จะเหมือนกับบรรเทาผลร้ายของระบบการใช้หลักประกันแต่ว่า ตัวปัญหาจริงๆมันก็อยู่ที่การใช้หลักประกันนะครับแต่นี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยในตัวของกฎหมายเองก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับมีการให้ให้ศาลเนี่ยใช้กำไลอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งเราเรียกว่า อี เอ็ม นะทุกท่านก็คงจะรู้จักในการปล่อยชั่วคราวนะครับแล้วก็ในกฎหมายปี หกสิบ ที่ผมพูดตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับที่มีผลใช้บังคับเมื่อตุลา หกสิบ เนี่ยก็ให้มีการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลเพราะฉะนั้นการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลเนี่ยมันก็เป็นมาตรการทางเลือกนะครับที่ศาลเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้เพื่อจะลดนะครับผลเสียของการที่จะใช้หลักประกันหรือว่าภาระของการที่ประชาชนต้องใช้หลักประกันนะครับในการที่จะมาขอปล่อยชั่วคราวนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นพัฒนาการล่าสุดนะครับก็คือตัวกฎหมายออกมาแล้วก็จริงๆก็มีการใช้อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าในช่วงแรกของการใช้กฎหมายนะครับมันก็จะมี เงื่อนไขอะไรตามในในระเบียบเนี่ยที่อาจจะทำให้การใช้งานในมาตรการนี้นะครับมันอาจจะเกิดความยุ่งยากต่อต่อศาลในการที่จะสั่งนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงประมาณไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีการแก้ไขนะครับในตัวของระเบียบคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นในหลักการเบื้องต้นที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือว่าในการที่ศาลจะแต่งตั้งนะครับผู้กำกับดูแลเนี่ยก็เป็นเงื่อนไขถ้าตามระเบียบใหม่นะครับก็คือสามารถที่จะแต่งตั้งผู้กำกับดูแลได้ในทุกประเภทคดีนะครับก็คือไม่ได้มีข้อจำกัดแล้วก็สามารถใช้มาตรการในการการที่ศาลจะตั้งผู้กำกับดูแลเนี่ยก็ใช้ได้นะครับใช้คู่กับมาตรการอื่นได้เช่นศาลอาจจะใช้การทำสัญญาประกันนะครับควบคู่ไปกับการตั้งผู้กำกับดูแลหรืออาจจะมีการใช้ อี เอ็ม นะกำไลอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกันด้วยนะครับก็เป็นมาตรการที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับแล้วก็ในการที่ศาลจะแต่งตั้งผู้กำกับดูแลนะครับคำว่าศาลเนี่ยก็หมายถึงทุกชั้นศาลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีคดีที่ถูกกล่าวหา นะครับไม่ว่าจะชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกานะครับแล้วก็ต้องมีการขอปล่อยชั่วคราวนะครับก็สามารถที่จะขอให้มีการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลตรงนี้ได้นะครับซึ่งถ้าสมมติศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวโดยให้มีการตั้งผู้กำกับดูแลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของศาลชั้นต้นนะครับที่จะต้องมีการตั้งผู้กำกับดูแลทีนี้คำถามต่อไปนะครับที่อาจจะมีก็คือว่าเราเวลาเราพูดถึงผู้กำกับดูแลแล้วใครบ้างนะครับที่ศาลจะแต่งตั้งให้เป็นผู้กำกับดูแลได้นะครับผู้กำกับดูแลนี่โดยหลักการทั่วๆไปนะครับก็ก็อยากให้ท่านคิดว่าอย่าอย่าท่านอย่าไปคิดถึงใครที่มันมีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับสิ่งที่ตัวกฎหมายแล้วก็ระเบียบออกแบบไว้เนี่ยผู้กำกับดูแลก็คือใครก็ตามนะครับที่เป็นคนที่ ผู้ที่จะถูกปล่อยชั่วคราวเนี่ยเขามีความไว้วางใจนะครับมีความเชื่อถือมีความเคารพเชื่อฟังคือคนคนนั้นเนี่ยต้องสามารถที่จะให้คำแนะนำกำกับติดตามพฤติกรรมนะครับของของผู้ที่ถูกปล่อยชั่วคราวได้นะครับเพราะว่าในการปล่อยชั่วคราวศาลอาจจะกำหนดเงื่อนไข นะครับเงื่อนไขว่าต้องไปรายงานตัวต้องมาตามนัดนะครับเงื่อนไขห้ามที่ ห้ามออกจากนอกเขตจังหวัดห้ามไปเสพสุราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงื่อนไขที่ศาลกำหนดนะครับผู้กำกับดูแลก็จะมาควบคุมพฤติกรรมนะครับคอยช่วยในการรับรายงานตัวคอยช่วยในการสอดส่องดูแลคอยให้คำปรึกษาอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะหนึ่งก็คือป้องกันการหลบหนีสองป้องกันการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก็สามก็คือป้องกันการก่ออันตรายนะครับของคนที่จะได้รับการปล่อยชั่วคราวไป นะครับเพราะฉะนั้นคนที่กำกับดูแลหลักเนี่ยคนที่จะเป็นผู้กำกับดูแลเนี่ยก็กำหนดกว้างๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการอบรมเป็นพิเศษเรื่องคุณสมบัติเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยก็ก็ไม่ต้องมีการศึกษาอบรมเป็นพิเศษหรือหลักสูตรพิเศษสำหรับผู้กำกับดูแลนะครับแต่จะมียกเว้นเพราะว่าการกำกับดูแลเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปนะครับการกำกับดูแลเนี่ยอาจจะทำได้ในเรื่องของการรับรายงานตัวการสอดส่องดูแลหรือว่าการให้คำปรึกษานะครับถ้าจะเป็นเรื่องของการกำกับดูแลในลักษณะที่เป็นการให้คำปรึกษาทางจิตสังคมอันนี้ก็จะต้องมีคุณสมบัติพิเศษท่านอาจจะต้องมีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์หรือหรือว่าท่านจะต้องผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่สำนักงานศาลยุติธรรมจัดหรือรับรองนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลที่ทำหน้าที่ในลักษณะนั้นเนี่ยเป็นการให้คำปรึกษาในทางจิตวิทยาทางจิตสังคมเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ไม่ได้ทำกันเยอะนะครับในแง่ของจำนวนเนี่ยสิ่งที่ที่เราอยากจะให้ทางศาลยุติธรรมเราอยากจะให้สังคม มีความเข้าใจและอยากจะให้ทางทางทางศาลมีการใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลในมิติของการที่ให้ผู้กำกับดูแลมารับรายงานตัวนะครับหรือว่าสอดส่องดูแล นะครับซึ่งในกรณีของการทำหน้าที่รับรายงานตัวหรือสอดส่องดูแลเนี่ยก็ไม่ต้องมีนะครับคุณลักษณะหรือคุณสมบัติพิเศษแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับไม่ว่าผู้กำกับดูแลจะเป็นใครก็ตามเนี่ยหลักการก็คือว่าคนคนนั้นต้องสมัครใจนะครับเขาต้องสมัครใจที่จะเป็นผู้กำกับดูแลนะครับซึ่งในทางปฏิบัตินะครับทางสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยเราก็มีการทำข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู นะครับกับทางกรมการปกครอง นะครับในการที่จะให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับเข้ามาช่วยในการเป็นผู้กำกับดูแล นะครับตรงนี้เราก็ทำทำข้อตกลงกันตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็มีการทำข้อตกลงกับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นกลุ่มของบุคคลที่ศาลสามารถตั้งเป็นผู้กำกับดูแลได้นะครับแต่ก็ไม่ได้จำกัดแค่นั้นนะครับอย่างที่บอกว่าผู้กำกับดูแลเนี่ยไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเฉพาะเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอะไรเท่านั้นนะครับคือเป็นใครก็ได้คุณสมบัติก็คือว่าเป็นคนที่ ที่ตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ขอปล่อยชั่วคราวเนี่ยเขาเขาเคารพเชื่อฟังนะครับแล้วก็มีความไว้วางใจนะครับ ตอนนี้ในตัวในตัวกฎหมายในตัวระเบียบเนี่ยก็จะมีข้อห้ามอยู่นิดนึงนะครับว่าใครใครที่ไม่สามารถที่จะแต่งตั้งเป็นผู้กำกับดูแลได้นะครับก็หลักๆก็คือว่าถ้าเป็นเจ้าพนักงานที่ทางคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมกำหนดให้มีหน้าที่กำกับดูแลโดยตรงเนี่ยอันนี้ก็ก็ไม่สามารถที่จะตั้งเป็นผู้กำกับดูแลตามกฎหมายนี้ได้นะครับหรือกรณีที่ เป็นคนที่เป็นคนขอประกันนะครับเป็นนายประกันหรือว่าเป็นคนที่เป็นเจ้าของหลักทรัพย์ที่เป็นหลักประกันเนี่ยคนพวกนี้ก็จะมีความเกี่ยวเกี่ยวพันหรือมีหน้าที่โดยตรงในการที่จะต้องสอดส่องดูแลอยู่แล้วนะครับกฎหมายก็ก็บอกว่าอันนี้อย่าไม่ไม่ไม่ให้ตั้งเป็นผู้กำกับดูแลนะครับหรือว่าถ้าเป็นบุคคลที่ประกอบอาชีพนะครับหรือว่า เป็นบุคคลที่มีรายได้นะครับจากงานที่มีลักษณะเป็นปฏิปักษ์หรือจะมีอาจมีผลประโยชน์กับการปฏิบัติหน้าที่ นะครับตามที่ศาลมอบหมายเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการขัดกันของผลประโยชน์นะครับก็กฎหมายเขียนไว้กว้างๆก็เป็นดุลพินิจของท่านผู้พิพากษานะครับในการพิจารณาว่า บุคคลไหนนะครับถ้าตั้งไปแล้วเนี่ยอาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะครับท่านก็จะไม่ตั้งนะครับอันนั้นก็คือในแง่ของใครเป็นผู้กำกับดูแลได้ทีนี้ในแง่ของงานของการเป็นผู้กำกับดูแลนะครับก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่ามันมีอยู่สามงานด้วยกัน นะครับว่าสิ่งที่ท่านต้องทำอะไรบ้างอันแรกก็คือว่าศาลอาจจะตั้งให้ท่านเป็นผู้กำกับดูแลโดยให้ให้ท่านเนี่ยรับรายงานตัวนะครับคือแทนที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ศาลปล่อยไปเนี่ยจะต้องมารายงานตัวต่อศาลเป็นระยะระยะระยะนะครับก่อนที่จะถึงวันนัดนะครับคือก่อนจะถึงวันนัด พิจารณาคดีเนี่ยก็อาจจะนัดมารายงานตัวแทนที่จะมาที่ศาลเนี่ยก็ให้ไปรายงานตัวกับท่านก็คือท่านทำหน้าที่ในการรับรายงานตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่ไม่ได้สลับซับซ้อนนะครับหรือถ้าสลับซับซ้อนมากกว่าการรับรายงานตัวก็เป็นการสอดส่องดูแลนะครับคือศาลอาจจะกำหนดเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็คืออาจจะกำหนดเงื่อนไขบอกว่าห้ามผู้ต้องหาจำเลยนี่ออกนอกเขตจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับหรือว่าห้ามเข้าไปในพื้นที่ที่ที่มีการกล่าวอ้างว่ามีการบุกรุกอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าห้ามเสพสุราห้ามออกนอกราชอาณาจักรนะครับอันนี้ก็จะต้องมีการสอดส่องดูแลติดตามพฤติกรรมกันอยู่เป็นระยะระยะนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นการรับรายงานตัวก็ดีหรือว่าเป็นเรื่องของการสอดส่องดูแลก็ดีเนี่ยถ้ามีพฤติการนะครับที่แสดงให้เห็นว่า มันจะผิดไปจากเงื่อนไขที่ศาลกำหนดจะมีการฝ่าฝืนเงื่อนไขเนี่ยผู้กำกับดูแลก็ต้องรายงานศาลนะครับส่วนเรื่องการให้คำปรึกษาอย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้อาจจะท่านอาจจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษนะครับในเรื่องของการอบรมหรือว่ามีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการให้คำปรึกษาโดยใช้องค์ความรู้ในทางจิตวิทยานะครับเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์การให้คำปรึกษานะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็ก็จะเป็นอีกอีกงานหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะศาลท่านอาจจะสั่งนะครับให้ให้ท่านเป็นผู้กำกับดูแลในมิตินี้ได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านสนใจนะครับอยากจะเป็นผู้กำกับดูแลนะครับก็อาจจะเกิดคำถามต่อไปว่าแล้วเป็นผู้กำกับดูแลแล้วดียังไง นะครับในแง่ของการที่เข้ามาร่วมกับศาลในการทำงานนี้นะครับการเป็นผู้กำกับดูแลในแน่นอนก็เป็นเป็นเป็นงานสาธารณกุศลอย่างหนึ่งนะครับเป็นการช่วยเหลือสังคมอย่างหนึ่งในการที่ท่านมาช่วยนะครับกระบวนการยุติธรรมในการกำกับดูแลไม่ให้ผู้ที่ศาลปล่อยชั่วคราวออกไปเนี่ยนะครับไปหลบหนียุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือก่ออันตรายซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นกับคนที่ศาลปล่อยตัวไปก็คือว่าเขาไม่ต้องนะครับไปหาเงินหรือหาทรัพย์สินนะครับมาเป็นหลักประกันแต่ว่าเราก็ต้องให้หลักประกันกับสังคมว่าคนพวกนี้จะไม่ไปทำอันตรายกับสังคมไม่หลบหนีนะครับซึ่งถ้าท่านเข้ามาช่วยตรงนี้ประโยชน์ตรงนี้ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่ากฎหมายไม่ได้ให้ผู้กำกับดูแลนี่ทำงานฟรีนะครับแต่ก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ถึงขนาดว่ากำหนดเงินในลักษณะที่เป็นเงินเดือนหรืออะไรในลักษณะนั้นนะครับแต่กำหนดค่าตอบแทนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับตามแต่งานที่ท่านทำอย่างเช่นถ้าเกิดว่ากำหนดนะครับว่าให้ท่านเนี่ยรับรายงานตัวท่านก็จะได้รับค่าตอบแทนอยู่ระหว่าง สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับต่อคดี นะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องของการสอดส่องดูแลก็ระหว่าง สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท นะครับถ้าเป็นการให้คำปรึกษาเนี่ยท่านก็จะได้ค่าตอบแทนเป็นรายครั้งนะครับก็อาจจะท่านอาจจะได้ก็รวมกันแล้วเนี่ยก็อยู่ระหว่างตั้งแต่ สองพัน จนถึง สามหมื่น บาทนะครับก็รวมเพราะว่างานให้คำปรึกษาเนี่ยอาจจะซับซ้อนหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าเงินค่าตอบแทนตรงนี้ก็คือว่าเป็นเป็นเป็นค่าตอบแทนในการที่ท่านเสียสละนะครับไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นสิ่งที่สื่อให้เห็นถึงสิ่งที่ท่านลงแรงไปนะครับเวลาที่ที่ท่านลงไปแต่ว่าในการกำหนดค่าตอบแทนของศาลในศาลก็จะพิจารณานะครับแล้วก็มีประเด็นที่ที่เราอาจจะกังวลนะครับท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะศาลตั้งเราเป็นผู้กำกับดูแลแล้วนะครับถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยหลบหนีหรือก็เกิดไปทำอันตรายกับใครเขาเนี่ยเราต้องรับผิดชอบไหมนะครับตรงนี้กฎหมายก็กำหนดหลักเกณฑ์แค่ว่านะครับถ้าเกิดว่าท่านปฏิบัติหน้าที่นะครับตามสมควรแก่กรณีนะครับถ้าท่านปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังความสามารถที่ท่านจะทำได้นะครับแม้จะมีการหลบหนีอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ยังมีสิทธิ์นะครับที่จะได้รับค่าตอบแทนนะครับในส่วนนี้นะครับนอกจากค่าตอบแทนแล้วนะครับถ้าเกิดว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเนี่ยมันมีเหตุจำเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับท่านก็สามารถที่จะขอให้ศาลกำหนดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับที่ที่เกิดจากการเป็นผู้กำกับดูแลนะครับทีนี้ถ้าอยากจะท่านมีความสนใจอยากจะเป็นผู้กำกับดูแลนะครับตอนนี้ทุกศาลนะครับศาลยุติธรรมทั่วทั่วราชอาณาจักรนะครับ ทุกศาลเนี่ยก็จะมีในเรื่องของบัญชีนะครับหรือว่าการขึ้นทะเบียนผู้กำกับดูแลไว้นะครับท่านก็สามารถที่จะเดินเข้าไปติดต่อได้นะครับว่าท่านมีคุณสมบัติอะไรที่จะสามารถเป็นผู้กำกับดูแลได้ตรงนี้ก็จะเป็นการเสริมจากสิ่งที่ทางสำนักงานศาลยุติธรรมกับกรมการปกครองหรือว่าหน่วยงานราชการอื่นๆหน่วยงานอื่นๆนะครับในการที่เราเราทำความตกลงกันไว้นะครับแต่ว่าถ้าท่านเห็นว่าท่านมีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับท่านก็สามารถที่จะไปติดต่อกับทางศาลได้นะครับหรือว่า ในกรณีที่สมมุติว่าถ้าท่านรู้จักกับผู้ต้องหาหรือจำเลยคนไหนนะครับเวลาที่เขาขอปล่อยชั่วคราวนะครับก็สามารถที่จะระบุในคำร้องไปก็ได้นะครับว่าเอ่อท่านนะครับมี เอ่อความมีความสมัครใจที่จะเป็นผู้กำกับดูแลแล้วก็สามารถที่จะกำกับดูแลผู้ต้องหาหรือจำเลยคนนั้นๆได้นะครับประเด็นสุดท้ายนะครับที่อยากจะคุยกับทุกๆท่านก็คือว่านอกจากในส่วนของการเป็นผู้กำกับดูแลแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าท่านเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลยแล้วท่านอยากให้ศาลแต่งตั้งผู้กำกับดูแลนะครับตอนนี้เนี่ยในการทำงานของศาลนะครับภายใต้การนำของท่านประธานศาลฎีกาท่านปัจจุบันนะครับท่านเมธินีชโลธรเนี่ยนะครับนโยบายสำคัญก็คือในเรื่องของการลดการใช้หลักประกันนะครับการลดการคุมขังที่ไม่จำเป็นการไม่สร้างภาระนะครับในเรื่องของการคุมขังแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับที่มีการติดเชื้อโควิดอยู่ในเรือนจำนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการในการการปล่อยชั่วคราวของศาลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะในเชิงรุกนะครับแล้วก็การที่ศาลจะสั่งให้มีการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลเนี่ยนะครับแน่นอนศาลก็จะเป็นคนพิจารณาอยู่แล้วนะครับทีนี้ในส่วนของผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยก็อาจจะช่วยนะครับศาลได้ในการนำเสนอข้อมูลต่างๆนะครับเพราะว่าคนที่ศาลจะตั้งเป็นผู้กำกับดูแลเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องอยู่ในบัญชีอะไรของศาลเท่านั้นนะครับท่านอาจจะเสนอรายชื่อบุคคลไปก็ได้นะครับหรือว่าถ้าท่านสามารถที่จะติดต่อประสานงานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ได้นะครับก่อน ได้ก่อนในขณะที่จะมีการยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวเนี่ยท่านก็อาจจะระบุไปเลยมีการสอบถามไปเลยก็ได้นะครับในคำร้องท่านอาจจะระบุยื่นต่อศาลไปเลยว่า ให้ให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาลงชื่อมาเลยก็ได้ว่าเขาเนี่ยสมัครใจนะครับมันก็จะช่วยลดขั้นตอนต่างๆในการดำเนินการได้ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งในเรื่องของรูปแบบนะครับของการปล่อยชั่วคราวเนี่ยของศาลเนี่ยเราก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเดิมท่านอาจจะคุ้นเคยกับการที่การขอปล่อยชั่วคราวที่จะต้องยื่นคำร้องแล้วก็มีเอกสารต่างๆมีหลักทรัพย์นะครับเวลาใช้ที่ดินก็ต้องมีหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดินมีสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านอะไรนะครับยุ่งยากเอกสารเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีขั้นตอนที่ยุ่งยากนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็มีนโยบายอีกนโยบายหนึ่งนะครับในเรื่องของการยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวเราเรียกว่าคำร้องใบเดียวก็หมายความว่าท่านขอปล่อยชั่วคราวโดยใช้กระดาษแผ่นเดียวหรือหน้าเดียวเนี่ยมีข้อความที่ระบุถึงเหตุที่ว่าทำไมนะครับศาลควรจะอนุญาตให้ท่านได้รับการปล่อยชั่วคราวนะครับตรงนี้ก็ก็จะเป็นสิ่งที่จริงๆก็จะมีรายละเอียดนะครับแต่ว่ามันก็จะเชื่อมโยงกันนะครับการใช้คำร้องใบเดียวในวัตถุประสงค์ก็คือนะครับให้ศาลพิจารณาการปล่อยชั่วคราวโดยไม่ได้พิจารณาจากตัวหลักประกันนะครับแต่พิจารณาจากความเสี่ยงนะครับว่าท่านมีความเสี่ยงที่จะหลบหนีความเสี่ยงที่จะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือว่าความเสี่ยงที่ท่านจะไปก่ออันตรายประการอื่นหรือเปล่านะครับซึ่งใน คราวหน้านะครับถ้ามีเวลาเราคงจะได้มาคุยกันในเรื่องของนโยบายแล้วก็รูปแบบนะครับของการยื่นคำร้องขอประกันที่เรียกว่าคำร้องใบเดียวนะครับในวันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับคิดว่าให้ให้ท่านเห็นภาพในเรื่องของการปล่อยชั่วคราวนะครับตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงแนวคิดยังไงนะครับแล้วก็การที่ศาลจะแต่งตั้งผู้กำกับดูแลมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับก็หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับจากการพูดคุยกันในวันนี้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ในคราวหน้าเราคงมีโอกาสได้มาพูดคุยกันอีกนะครับโดยเฉพาะในประเด็นในเรื่องของคำร้องขอปล่อยชั่วคราวซึ่งเป็นคำร้องใบเดียวในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast SoundCloud Spotify YouTube หรือที่เว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ ฝาก Subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ในทุกโซเชียลมีเดีย แล้วมุมมองในโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป